ก่อนไปทำงานต้องเตรียมตัวเยอะไหมครับ
ก่อนไปทำงานต้องเตรียมตัวเยอะไหมถ้าเป็นไกด์ใหม่ๆเนี่ยต้องเตรียมเยอะพอสมควรแต่ถ้าเกิดเป็นอาชีพแล้วเนี่ยมันจะมี step แล้วมันจะรู้ละ
โอ้ยจะบอกว่าตัวเองเก่งอะไรนะ
ทำมานานจ้าทำมา 3,000 กว่าปีจ้า <laughs> เตรียมตัวนานไหมก็ ไม่นานเพราะเรารู้ step แล้วนะคะการเตรียมตัวของการเป็นไกด์เนี่ยหนึ่งจะต้องดูข้อมูลโปรแกรมว่าโปรแกรมของเราเนี่ยกี่วันลูกค้ากี่คนไปที่ไหนบ้างแล้วก็ต้องมาดูอ่านข้อมูลโปรแกรมเพราะว่าเราไปทั่วประเทศใช่ไหมเราไปหลายที่มากทั้งในและต่างประเทศดังนั้นเราจะไม่จำไม่ได้หรอกว่าข้อมูลเป็นยังไงก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสมัยก่อนเนี่ยยากมากนะสมัยก่อนเนี่ยจะต้องไปห้องสมุดนะเพื่อหาข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวแต่สมัยนี้ง่ายมากเข้า Google พิมพ์เลยเจอก็อ่านข้อมูลตามสถานที่ที่เราจะไปก่อน 2. พักผ่อนให้เพียงพอก่อนที่จะเดินทางทุกครั้ง นะคะเนี่ยก็จะมีประมาณเนี้ย 2-3 อย่างที่จะต้องเตรียมตัวแล้วก็อย่าลืมแพ็คกระเป๋าให้ดีเตรียมยาสามัญประจำบ้าน <laughs> เตรียมยาประจำตัวโรคประจำตัวด้วยถ้าเกิดมีเนี่ยค่ะเป็นพื้นฐานง่ายๆในการเตรียม